ของป่านี่ก็สั่ง ผัดกะเพราครับเพราะมา
ผมผัดกะเพราครับ
ออกจากกรุงเทพมาประมาณ10 วันไม่ได้กินผัดกะเพราสักทีก็คงจะสั่ง
ครับก็จะกินฝากคุณ Hotsia ครับตามล่าหากระเป๋าของแกนะ
พอดีเขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs> เขาไม่ให้ถ่ายเพราะว่าเขาอายเขาบอกเขาอาย
ออกเปรี้ยวน้ำจิ้มเนี่ยโอเค
ครับลองดูครับนี่เขาเรียกผัดอะไรคุณใบชาหมี่อะ
มีชา
อ๋อหมี่ชาคือผัดหมี่
สโกอัง
ส
สโก
โกคือ
เนื้อวัว
อ๋อเนื้อวัว
สโกอะเนื้อวัว
ก็ ชามตกของคุณเท่าไหร่60 บาท
50 บาทถ้าคิดเป็นเรทไทยจริงๆนะ
ค่า
ก็คือ 6,000 เรียว
ใช่ถ้าผมว่าทำเมืองไทยก็อยู่ราคานี้นะถ้าร้านอาหารมาตรฐานที่ นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีไข่นะ
ส่วนน้ำแดงหรือว่าน้ำเนี่ยก็30
ผัดบี 40
บาทผมว่าแพงไปหน่อยนะ
ก็10กี่เรียว3,000 เรียวตกเรา20 บาทป่ะ
สามเดียวอันไหน
เขาบอก3,000 เรียวอ่ะ
สามเดียวก็คือก็30 บาทนะ
50 บาทเหรออ๋อ
คือเงินเรียวก็บอกไงให้ตัดศูนย์ออกจบ
อ๋อใช่ใช่
ใช่
แต่แพงนะแพง
แพง
นี่ของ popsia สั่ง มะนาวโซดานะครับ มะนาวโซดา ครับเย็นชื่นใจหน่อยฮะ
เขาก็ให้ไข่มาลูกหนึ่งนะไข่ดาวมาใบหนึ่ง
อืม ก็โอเคนะ
ก็ราคานี้นะราคานี้แหละ50 บาท
ก็ถือว่าเป็นร้านมาตรฐานอาจารย์เจอก็สะอาด ก็โต๊ะที่นั่งก็โอเคดีหน่อย
ว่ายไปถ่ายเขาอยู่นะครับ น้องเขาอาย
แต่ร้านนี้เขามีไอ้กล้วยตากอ่ะโอเคอ่ะไอ้กล้วย
กล้วยแบแบ
แบะ
<laughs> ไม่ทราบกล้วยอะไร
เขาเก่งนะเขามีวิธีทำให้แบนนะ
ใช่
วิธีทำให้แบนนะ
เพราะเป็นแบนเสร็จแล้วก็
ไม่รู้ว่าเขาทับยังไงเขาหั่นยังไงเนาะ
น้องมันทำยังไงถึงได้ แน่นขนาดนั้น
หลายๆลูกแล้วก็เอา
จะปอกเหมือนปอกเหมือนนั้นหรือเปล่า
มาทับกัน
ปอกเหมือนอะไรนะ เหมือนกับ ปอกไอแอปเปิลอะที่เลาะๆไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
นะวันผมว่าอาจจะมีไปเครื่องมือนะในการเลาะนะ
อืมใช่
เครื่องมือในการเลาะเพราะว่าอย่างนี้มีดมันมีแปลกๆเยอะ
เออมีดดีๆมันมีทำ
ใช่มีดที่ทำแบบสวยๆ
เราไปทำได้แต่บ้านเรามันกินหนักอย่างเนี้ย
อืม
บ้านเรามันกินแบบ กล้วยแขกอะกล้วยฉาบคือสไลด์
อย่างเนี้ยถ้าไปซื้อไปทำบ้านเรานะให้ก็ดีนะ
เป็นของแปลกนะ
อ่
ของแปลก
ไอเดีย
า
เนาะ
นะไปได้ไอเดียใหม่ผมว่าเป็นอาหารใหม่ๆของคนเขมรเขาคิดมานะไม่ใช่อาหารเก่าแก่เขาหรอก
อืม
คือบ้านเราก็อาจจะเอาดีเอาเดียว
สิบบาท กับปริมาณเนี่ยเผลอๆกล้วยไม่ถึงลูกด้วย
ค่ะ
<laughs> นั่นเอากันจริงๆนะ กล้วยไม่ถึงลูกได้10 บาทนี่โอ้โห
คุณชัยว่ากล้วยอะไรเนี่ย
อืม
กล้วยลูกเล็กจังน่าจะเป็นกล้วยไข่หรือเปล่าคะ
กล้วยไข่ใช่ไหม
นะลูกเล็กอ่ะ
อืม เขาบอกว่าเอาเป็นห่ำๆนะ ไม่ได้เอาดิบเลยนะเอา
อืม
อ๋อ
ห่ำๆประมาณห่ำๆกำลัง
แต่อร่อยนะใช้ได้นะ
ค่ะ
ก็ไม่ถึงกับว่าเละอะกำลังแข็งอ่ะ
แต่ผมว่าดิบเนี่ยเพราะหาไม่ได้คุณชันชัยเขาแพ็คแห้งๆอย่างเงี้ย
อืม อืมมีผักกะเพราด้วย
อ้าวมาแล้วผัดกะเพรา
ตามนี่คือ ผัดกะเพรานะฮะตามล่าผัดกะเพราของคุณฮอตเซียครับ
อืมอันนี้ป๋า
ก็จะมาทานฝากคุณฮอตเซีย
โอ้ ผมกินอีกทำได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ไม่รู้ว่ามี ป๋า popsia ครับ มาเจอผัดกะเพราในเขมรแล้วฮะเดี๋ยวผมก็อาจจะขอแกชิมสักหน่อยประมาณว่าขอแลกกับแก
ครับได้ครับ
ก็หิวเลยนะอ่ะขอสักหน่อยนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนดูชัดๆหนึ่งครับ
ชัด
นี่คือผัดกะเพรา แบบ กัมพูชานะครับ
ๆขอชิมสักหน่อยสักคำ
ก็ทานฝากคุณ Hotsia นะครับ
โอ้ผักคุณเขาเสีย
ครัวโคสัตใจเพราะแก
อันนี้โอเคเลยนะดูดี นะเฮียผมขอสักหน่อยเลย
ได้แล้วชิมเลยครับตักเลย
นี่ตั้งทำจ้องเหมือนแบบมาขอส่วนบุญไงไปเลย
เอาเลยเนี่ยเอา
คือ
ไอ้
ตักไปเลย
แกล้งมาดูค่ะ
ตักไปเลยคีบเลย
แก
แกล้งมาดูแล้วขอสัก
แล้วเฮียลองชิมของผมบ้างนะ
ได้
นิด
ไอ้คำใหญ่นะ พอดีเขา
ครับ แลกเส้นแลกเส้นใช้เส้นผม
มาเอานี้ผม
เขาขอเนื้อเหมือนไงไม่รู้ เข้าเส้นไหมผม
โอ้ยเอาเนื้อพริกๆหน่อยดิโห นี่ไม่เอา ข้าวหน่อยข้าวหน่อย
ข้าวหน่อยหนึ่งนะอ๋อมีข้าวด้วยฮะ
เขาเรียกข้าวผัดกะเพราหรอ นะ
เขาเรี ยกว่าเขามีเส้นมาหาผมผมให้เนื้อเขาไปเลย
ได้ครับเราเป็นคนมีเส้น
มันเปลี่ยน เราไปรับเหมา
นี่กลับมา
นะ ลองมาชิมดูนะครับว่า
ก็บางทีก็ต้องแนะนำนะอาหารแปลกๆผัดกะเพราบ้านผัดกะเพราที่
ผัดกะเพราน้องกุ๊กขี้อายเป็นยังไงครับเขาไม่ให้ผมถ่ายเขาว่าอาย
นี่ผัดกะเพราครับน่าจะราคาพอกัน60-50 บาท
50 บาทเท่ากัน
เนี่ย เดี๋ยวสักครู่แล้วเขาจะขับเร็วกว่าเดิมเพราะเราอยู่นาน
อืม
<laughs>
คราวนี้พอไปถึงนู่นแล้วยิ่งหิวใหญ่เลยโดนกระแทก
ผมว่า
นี่จะใกล้ทางน่าจะครึ่งทางนะครับ
ค่ะ
ไม่ไกล บ่ายสองบ่ายสองก็น่าถึง
เราทานได้นะเขาไม่เอาเปรียบคนไทยนะไม่เอาเปรียบนะ ถ้าคุณเป็นเสียบเลียนนะฮะ4 เหรียญ180 บาทประมาณนั้นเลย5 เหรียญฟันนะ
ค่ะ
คือโซนติดชายแดนไทยเริ่มไม่แพงแล้ว
อืม
ว่าต้นทุนค่าขนส่งมันน่าจะน้อยลง
เดี๋ยว ไปเอากล้วยอีกอันดีกว่า
ใช่ไหม
ไม่เขา ขายคนทั่วไปแล้วก็น่าจะเป็นราคามาตรฐานเนี่ย ที่นู่นเขาไม่มาตรฐานเลยโซนท่องเที่ยวตรงนี้ นะ ข้าวผัดเหมือนคนไทยผัดนะรสชาติเดียวกันนะครับ นะ เป็นกะเพราหมูนะครับ อร่อยฮะ ใช้ได้ฮะ รสชาติเหมือนกับ คนไทยฮะ แต่ผัดออกเค็มไปหน่อยน้องเขา ไข่ดาวที่นี่เขาใช้ไข่เป็ดนะ ผมชอบไข่เป็ดเพราะว่า เวลากินไข่แดงเขามันมันกว่าไข่ไก่ คุณชันชัยชอบไข่เป็ดหรือไข่ไก่
แล้วแต่เอาไปทำ
ถ้าเป็นไข่ดาว
ไข่ดาวเป็นไก่
แต่ผมชอบไข่เป็ดนะ
อืม
มันได้ความมันของไข่แดง
ถ้าไข่ ถ้าไข่ต้มอ่ะ
ไข่ต้มต้องไข่ไก่
อืมอืม มันต้มต้องไข่เป็ด
<laughs> คุณตัวข้าวผมเลยเนี่ยมันข้าว
อืม
มันข้าว
เทไปดูได้เลยว่าไข่เป็ดใบมันใหญ่
อืม
ความนัวของ ไอเนื้อแดงอ่ะ
อ่า
ถ้าเวลาเขาต้มแบบยางมะตูมอ่ะ
อืม
กินกับ น้ำมะนาวปลาน้ำพริกน้ำปลาที่มีมะนาวพริกแล้วก็หอมหั่นเหมือนยำอ่ะ
อ่า ใช่
อร่อยมาก
อืมใช่ครับ
นี่ครับได้มาแล้ว
ไข่เป็ด
ไข่เค็มไข่เค็มก็คือไข่เค็มก็เป็ดเนาะ
ไข่เป็ด ใช่
เอ๊ะมีคนเอาไข่เค็มทำไข่ใช้ไข่เป็ดไข่ไก่มีไหม
อืม
เนาะ
เปลือกมันจะดูดซึมความไอ้นั่นเข้าไปในเปลือกไม่ได้
นี่ฮะนี่คือกล้วย กล้วยสไลด์นะฮะ
กล้วยสไลด์ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลยเรียกกล้วยสไลด์
สไลด์บาง
นี่ครับ
ผมมองแล้วนะเขาไม่สไลด์นะเขาลอกเป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็บดให้ติดกันนะเป็นแผ่นนะ
อืม
มันปลาทาโร่อ่ะมันปลาบึกอ่ะ
อืม อร่อย
คือก็บดให้ติดกันอ่ะ ให้ติดกันมันแล้วเหนียวเหนียวอยู่ไหมบดติดกันเลยให้แบนแล้วตักให้แห้งแล้วมันก็ผสานเนื้อเดียวกันนะเพื่อนๆลองดู
โอเคนี่ครับเรียบร้อย
ใช่
นี่เขาเริ่มพ่องของเราแล้ว
อย่าลืมกดติดตามนะคะจันทิมาทาวเวอร์ Channel ค่ะ นานแบบนี้
ตุ๊กติ๊กไอ้นะ ผมพูดภาษาเขมรได้หลายคำด้วยว่ะ
เก่งอ่ะ
ขอล้างปากหน่อยแป๊บนึง
ครับ ผม popsia นะครับ เที่ยวสะใจนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ